สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Texas Chainsaw Massacre The Beginning เปิดตำนานสังหาสับ โดยภาคนี้จะเป็นการย้อนอดีตต้นกำเนิดของ Leatherface และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนหน้าของภาคที่แล้วนะครับ ถ้าให้อธิบายง่ายๆก็คือ ภาคนี้เป็นภาคแรก ส่วนภาคที่แล้วก็จะเป็นภาคต่อจากภาคนี้ แค่ออกฉายกันคนละปีนะครับ โดยภาคนี้จะออกฉายในปี 2006 นะสำหรับใครที่อยากจะดู Texas Chainsaw แบบต่อเนื่อง ก็สามารถกดที่เครื่องหมายมุมบนขวา และไปดูกันให้ครบทุกภาคกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้นะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอยเพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกอดถังป๊อปคอร์นให้แน่น แล้วตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย หนังจะเริ่มมาที่โรงฆ่าสัตว์ที่เดิมนะครับ แต่ย้อนไปในเดือนสิงหาคมปี 1939 ผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังทำงานอยู่ จู่ๆเธอก็มีอาการอยากจะคลอดลูกขึ้นมา และเธอก็คลอดแม่งตรงนั้นเลย และเด็กทารกที่คลอดออกมาก็มีโรคประจำตัวติดมาด้วยนะครับ ก็คือโรคเนื้อเยื่อใบหน้าเสื่อมสภาพแต่เกิด และดูเหมือนว่าแม่ที่คลอดเด็กออกมาก็จะตายคาที่เลยนะครับ ไอ้เจ้าของโรงฆ่าสัตว์มันก็เลยเอาเด็กทารกไปทิ้ง แต่ก็โชคดีมีป้าคนหนึ่งมาเจอเด็กในถังขยะ เธอก็เลยเก็บไปเลี้ยง ภาพก็จะตัดมาในปี 1969 นะครับ ซึ่งตอนนี้เด็กคนนั้นก็ได้โตเป็นผู้ใหญ่เป็นที่เรียบร้อย และเขาก็กลับมาทำงานในโรงฆ่าสัตว์ที่เขาเกิด แต่ในวันนี้โรงฆ่าสัตว์ก็ได้ประกาศปิดตัวลง เพราะไม่มีใครต้องการจะอยู่ในเมืองนี้แล้ว ทุกคนต้องการจะย้ายหนีออกจากเมืองนี้หมด เพราะสภาพเศรษฐกิจมันแย่ โดยเด็กคนนี้เขามีชื่อว่าเฮวิตนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเรียกมันว่าเฮวิตก่อนละกันนะ ไอ้เจ้าของร้านที่เห็นว่าเฮวิตมาทำงานในวันที่โรงงานประกาศปิดแล้ว มันก็ได้สั่งให้ลูกน้องลงไปไล่เฮวิตกลับบ้านนะครับ และภาพก็จะตัดมาที่อีลิกและแฟนของเขาคริสซี่ ทั้งสองก็คุยกันริมสระน้ำนะครับ เรื่องที่อีลิกมันจะต้องกลับไปประจำการที่เวียดนาม คืออีลิกมันเป็นทหารเก่า ทางด้านของน้องชายของอีลิกมีชื่อว่าดีน ดีนก็กำลังโดนแฟนของมันเล่นท่ายากนะครับ แต่ดูเหมือนดีนมันไม่มีอารมณ์ร่วม เป็นเพราะว่ามันมัวแต่คิดถึงเรื่องไปเกณฑ์ทหารกับพี่ชายนะครับ ไอดีนมันไม่อยากไป โดยแฟนของไอดีนเธอมีชื่อว่าเบลลี่นะครับ ทั้งสองก็เลยช่วยกันคิดนะครับ ว่าจะบอกอีลิกยังไงเรื่องที่ดีนจะหนีทหารและไปอยู่เม็กซิโก ภาพก็จะตัดมาที่โรงงานฆ่าสัตว์นะครับ ตอนนี้เจ้าของโรงงานมันก็กำลังเก็บของอยู่ และเฮวิตก็ได้มายืนอยู่ด้านหลัง ไอ้เจ้าของมันเห็นมันก็เลยพูดว่ามึงมาทำอะไร ตอนนี้ที่นี่มันปิดแล้ว มีแต่พวกบ้านมึงเท่านั้นแหละที่เหมาะสมกับที่เฮงซวยแบบนี้ พอพูดจบเฮวิตก็เอาค้อนทุบไอ้เจ้าของจนตายเลยนะครับ และเดินออกไปพร้อมกับเลื่อยไฟฟ้าที่วางอยู่ ต่อจากนี้ผมจะขอเรียกเฮวิตว่า Leatherface ตามเดิมนะ ทางด้านของอีลิกก็ออกเดินทางเพื่อไปเกณฑ์ทหารต่อนะครับ และในระหว่างทางอีลิกมันก็ได้ถามความมั่นใจจากน้องชายตัวเอง ว่าจะไปด้วยกันใช่ไหม แต่ดีนมันตอบไม่ตรงคำถามนะครับไออีลิกมันก็เลยเริ่มสงสัย ที่บ้านของ Leatherface ก็มีนายอำเภอมาตามตัวนะครับ เพราะ Leatherface มันไปฆ่าคนไว้ แต่ตอนนี้มันไม่อยู่บ้านนายอำเภอเลยขอให้ไอ้ลุงมันติดรถไปด้วยเพื่อที่จะคุยกับ Leatherface ทุกอย่างจะได้ง่ายขึ้น พอเจอตัวนายอำเภอก็ลงไปคุยกับ Leatherface นะครับแต่ดูเหมือนจะคุยไม่รู้เรื่องนะ และทันใดนั้นไอ้ลุงมันก็หยิบเอาลูกซองหน้ารถมาเป่านายอำเภอตายคาที่ แถมมันยังสวมรอยว่าตัวเองเป็นนายอำเภออีกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมภาคที่แล้วไอ้ลุงมันได้เป็นนายอำเภอนะก็คือมันเอาชุดมาใส่เฉยๆนั่นแหละ และนายอำเภอคนนี้ก็เป็นตำรวจคนสุดท้ายในเมืองนี้ด้วยมันก็เลยไม่มีตำรวจคนไหนมาตามจับไอ้ลุงนะครับแค่นั้นยังไม่พอนะไอ้ลุงมันยังเอาเนื้อนายอำเภอมาต้มกินอีกคือครอบครัวนี้มันแดกคนทั้งบ้าน และในโต๊ะอาหารเราก็จะได้เห็นตัวละครเพิ่มเติมนะครับก็คือป้าเจ้าของปั๊มในภาคที่แล้วโดยภาคนี้ผมจะขอเรียกเธอว่ามาม่านะครับอีกคนก็คือไอ้ลุงที่นั่งวีลแชร์ในภาคที่แล้วเหมือนกันโดยภาคนี้ขามันยังอยู่ครบทั้งสองข้าง ตามสเต็ปของ Texas Chainsaw อีลิกก็ได้ขับรถมาจอดที่ปั๊มน้ำมันเจ้ากรรมของมาม่านะครับเหมือนกับตัวเอกในภาคก่อนๆเด้เบลลี่กับคิสซี่ก็เลยเข้าไปในร้านแล้วก็เจอกับ biker 2คน ทั้งคู่เลยขอมาม่าไปเข้าห้องน้ำนะครับและเบลลี่ก็บอกกับคิสซี่ว่าไอ้ดีนมันไม่อยากไปเกณฑ์ทหารนะกูทั้งสองคนจะย้ายไปอยู่ที่เม็กซิโกด้วยกันพอพูดจบเธอก็ได้เจอแก๊ง biker jump scare นะครับ พวกเธอก็เลยรีบวิ่งออกมาขับรถต่อมาเรื่อยๆดีนก็ได้หยิบเอาหมายเรียกเกณฑ์ทหารขึ้นมาเผานะครับอีลิกที่เห็นก็เลยบอกมึงทำบ้าอะไรของมึงเนี่ยไอ้ดีนไอ้ดีนมันก็เลยบอกว่ากูไม่อยากไปกูไม่อยากหลอนเหมือนมึงมึงไม่รู้หรอกเวลามึงนอนมึงละเมออะไรออกมาบ้างอีลิกมันก็เลยบอกว่าที่กูไปรอบสองนี่มันก็เพื่อมึงนะกูต้องการจะไปดูแลมึงไงทันใดนั้นสาว biker ก็ขับตามมานะครับแล้วก็เอาปืนขู่ให้จอดรถแต่อีลิกไม่กลัวมันก็ก้มไปหยิบปืนจะยิงสวนโดยไม่ทันได้มองทางรถก็ชนเข้ากับวัวตัวเบ้อเร่อจนพลิกคว่ำไปหลายตลบเลยโดยคริสซี่เธอก็กระเด็นออกนอกรถไปไกลนะครับบนรถเหลือกันแค่3คนและสาว biker เธอก็ต้องการปล้นของทุกอย่างที่มีนะครับแต่ทันใดนั้นไอ้ลุงมันก็ขับรถเข้ามาแถมเอาลูกซองเป่าสาว biker ตายห่าคาที่มันก็เดินมาเช็ครอบๆรถแล้วก็เจอเข้ากับหมายเรียกของดีนที่โดนเผาไปครึ่งใบไอ้ลุงมันเลยถามว่าคนไหนคือดีนอีลิกก็เลยออกรับแทนน้องชายนะครับไอ้ลุงมันก็เลยด่าไปหนึ่งชุดและสั่งให้ทุกคนขึ้นรถไปกับมันพร้อมกับศพของสาว biker ด้วยคริสซี่ที่ได้สติเธอก็ได้วิ่งกลับมาที่รถเพื่อที่จะมาหาปืนของอีลิกนะครับแต่โชคไม่ดีไอ้ลุงนายอำเภอมันก็ได้วอเรียกเพื่อนให้มาเอารถลากมาลากรถกลับไปที่บ้านแถมไอ้ลุงรถลากมันยังเจอปืนของอีลิกก่อนด้วย หลังจากนี้ผมจะขอเรียกไอ้ลุงนายอำเภอว่านายอำเภอเหมือนเดิมนะครับจะได้ไม่งงเนาะส่วนไอ้ลุงที่มันพิการในภาคแรกมันก็คือคนเดียวกับที่มาลากรถนี่แหละผมจะเรียกมันว่าไอ้ลุงเหมือนเดิม พอมาถึงบ้านนายอำเภอมันก็เรียก Leatherface ให้มาเอาศพของสาว biker ไปเก็บนะครับส่วนอีลิกกับดีนก็โดนแขวนอยู่นอกบ้าน ในขณะเดียวกันรถลากที่มันลากเอาคริสซี่มาด้วยก็ได้มาถึงบ้านแล้วเช่นเดียวกันทางด้านของนายอำเภอก็ได้มาสั่งให้ Leatherface แล่เนื้อของสาว biker นะครับโดยมันบอกว่ามึงก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนที่มึงเคยทำกับสัตว์แล่เนื้อลอกกระดูกแล้วอย่าลืมถลกหนังออกด้วยนะอีลิกและดีนได้เห็นไอ้ลุงรถลากเดินผ่านมาก็ได้ขอให้ไอ้ลุงช่วยนะครับ แต่ไอ้ลุงก็บอกไม่เอากูไม่อยากยุ่งเรื่องของเขา คือไอ้ลุงนี่มันกลัวนายอำเภอสุดๆนายอำเภอมันก็โผล่มาจากด้านหลัง แล้วก็เอาที่แรปอาหารพันหัวของอีลิกไม่ให้หายใจนะครับ เพื่อเป็นการลงโทษที่มันหนีทหารนายอำเภอมันจะคิดว่าอีลิกชื่อดีนอยู่นะ ไอ้ดีนมันเห็นว่าพี่มันกำลังจะตายมันก็เลยสารภาพว่ากูคือดีนเองมึงปล่อยพี่กูเถอะ ไอ้นายอำเภอมันเลยเอามีดเจาะรูให้อีลิกหายใจนะครับ คือการเจาะรูของมันก็คือเอามีดทิ่มเข้าไปในปากเลยเป็นแผล ทางด้านของมาม่าก็ได้เอาผ้าเช็ดทำความสะอาดเบลลี่อยู่นะครับ มาม่ามันบอกว่าเดี๋ยวจะมีแขกมาเยี่ยม ตัดกลับมาที่นายอำเภอ มันก็ปล่อยดีนลงมานะครับ แล้วก็บอกวันนี้เป็นวันเฮงของมึงนะ กูจะให้มึงวิดพื้น10 ที ถ้ามึงวิดจนครบกูจะปล่อยมึงไป แต่ในขณะที่ดีนมันวิดพื้น นายอำเภอมันก็ได้เอาไม้ฟาดไปด้วยนะครับ ฟาดแบบจนน่วมเลย พอไอ้ดีนมันวิดเสร็จมันก็ไม่มีแรงหนีไปไหนได้แล้ว นอนเป็นผัก คริสซี่ที่ออกมาขอความช่วยเหลือบนถนนก็ได้เจอกับ biker ที่เป็นแฟนของสาว biker ที่โดนไอ้นายอำเภอยิงตายไปตอนแรกนะครับ หนุ่ม biker ก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวกูจัดการเอง แล้วก็ให้คริสซี่นำทางไป มาม่าที่มีเพื่อนมาเยี่ยม เพื่อนของเธอก็คือป้าอ้วนในรถบ้านของภาคที่แล้วนั่นเองไม่ใช่ใครที่ไหน อีลิกที่ดิ้นจนหลุดก็รีบพาดีนไปซ่อนนะครับ แล้วก็ไปช่วยเบลลี่ต่อ พอช่วยเสร็จก็บอกให้เบลลี่เอากุญแจรถไปแล้วไปสตาร์ทรถรอเดี๋ยวกูถ่วงเวลาไว้ให้ เบลลี่ที่วิ่งมาจนถึงรถเธอก็ขับรถหนี แต่ทันใดนั้น Leatherface มันก็เอาตะขอมาเกี่ยวเธอไว้จนเธอตกรถแล้วก็ลากเธอกลับ อีลิกที่กลับมารับดีนก็โดนนายอำเภอมาดักทางไว้นะครับ อีลิกมันเลยบอกให้ดีนวิ่งหนีไปก่อนเดี๋ยวกูจะไปล่อมันไว้เอง แต่ดีนมันก็ดันวิ่งไปเหยียบกับดักหมีเข้าเต็มตีน นายอำเภอมันเลยเอาท้ายปืนฟาดอีลิกหลับ ทางด้านของคริสซี่และหนุ่ม biker ที่มาถึงบ้านแล้ว คริสซี่ก็บอกอย่าลืมช่วยเพื่อนกูนะ หนุ่ม biker ก็บอกกูไม่สนกูมาช่วยแฟนกูอย่างเดียวมึงช่วยกันเองเหอะ คริสซี่เลยเหลือบไปเจอกับดีนที่มันนั่งแห้งอยู่เพราะหนีไปไหนไม่ได้ คริสซี่เธอก็เลยถามว่าคนอื่นอยู่ไหน ดีนเลยบอกทั้งคู่ยังอยู่ในบ้าน แล้วก็บอกมึงต้องตามคนมาช่วยนะไม่งั้นทุกคนตายหมด ทางด้านของเบนลี่ตอนนี้เหมือนเธอจะเป็นของเล่นของไอ้นายอำเภอแล้วนะครับ คือโดนจับขึงและดึงขน Leatherface มันก็จับอีลิกล็อกไว้กับโต๊ะนะครับ เตรียมทำการแล่เนื้อ คริสซี่เองก็ไม่อยู่เฉย เธอก็ได้แอบเข้ามาในบ้านแบบมาม่าไม่รู้ตัว ส่วนไอ้หนุ่ม biker ก็เดินเข้าบ้านมาเฉยๆเลย แล้วก็จัดการยิงขาไอ้ลุงไปหนึ่งนัดนายอำเภอที่รีบวิ่งมาดูก็โดนหนุ่ม biker จี้นะครับ มันก็ถามว่าแฟนกูอยู่ไหน Leatherface ที่มันกำลังแล่เนื้ออีลิกอยู่ มันก็ได้ยินเสียงนะครับ มันเลยรีบวิ่งขึ้นไปดูพร้อมกับเลื่อยไฟฟ้า คริสซี่ที่แอบอยู่หลังประตู เธอเห็น Leatherface มันเดินออกไปแล้ว เธอก็เลยรีบวิ่งลงมาดูห้องใต้ดินว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอมาถึงก็ปรากฏว่าแขนของอีลิกเละเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสองข้างเลย นายอำเภอมันก็พาไอ้หนุ่ม biker มาหาเบลลี่นะครับ ไอ้หนุ่ม biker ก็บอกไม่ใช่คนนี้แฟนกูอีกคน นายอำเภอมันก็บอกเอาเหรอ งั้นมึงไม่อยากเห็นสภาพอีกคนแน่ ทันใดนั้น Leatherface มันก็พุ่งเข้ามา แล้วก็จัดการเอาเลื่อยไฟฟ้าเลื่อยไอ้หนุ่ม biker ขาดครึ่ง พอเสร็จจากข้างบน Leatherface มันก็กลับลงมาข้างล่างเพื่อมาจัดการกับอีลิกต่อ โดยการเอาเลื่อยไฟฟ้ากระซวกท้องจนตายพร้อมกับถลกหนังหน้ามาทับหน้ากากอันใหม่ คริสซี่ที่แอบอยู่ก็ทำได้แค่ดูแฟนตัวเองตายแบบต่อหน้าต่อตานะครับ พอ Leatherface มันขึ้นไปแล้วคริสซี่เธอก็ได้แอบเดินออกมา แต่พอตอนที่เธอถึงหน้าประตูกำลังจะหนีแล้ว เธอก็ดันไปได้ยินเสียงของเบลลี่ขอความช่วยเหลือ คริสซี่ที่ทำอะไรไม่ได้ก็เลยตัดสินใจต้องกลับไปช่วยเพื่อน ตัดมาที่ไอ้ลุงที่โดนยิงขานะครับนายอำเภอมันก็บอกเดี๋ยวกูจัดการให้เองนะมึงไม่ต้องห่วง แล้วมันก็เรียก Leatherface มาพร้อมกับสั่งให้ตัดขาที่โดนยิงออก แค่นั้นยังไม่พอ มันยังสั่งต่อให้ตัดอีกข้างออกเพื่อความสมดุล นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมไอ้ลุงมันถึงขาขาดในภาคที่แล้วนะครับ คือวิธีรักษาของมันนี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลย คนที่โรคจิตที่สุดในเรื่องก็หนีไม่พ้นไอ้นายอำเภอคนนี้หรอก คริสซี่เธอก็ได้แอบมาเรื่อยๆจนมาถึงตัวของเบลลี่นะครับ แต่ก็ไม่เนียนพอนะนายอำเภอมันก็มาเจอพอดี ทั้งคู่ก็เลยโดนจับต่อ คริสซี่ที่ฟื้นขึ้นมาเธอก็ได้โมโห แล้วก็บอกพวกมันว่ากูขอถามพวกมึงคำเดียวเลยนะ เกี่ยวกับวงตระกูลของพวกมึง พวกมึงเอากันเองในครอบครัวหรือเอาเฉพาะคนที่หน้าตาดี นายอำเภอมันก็โมโหแล้วก็ด่าสวนไปมึงนั่นแหละอีวิตฐาน พร้อมกับไปง้างปากเบลลี่โชว์ว่าตอนนี้กูเลาะฟันเบลลี่ออกจนหมดเป็นที่เรียบร้อย และมันก็สั่งให้ Leatherface ฆ่าเบลลี่ซะ โดยการเอากรรไกรปาดคอตายอนาถ และเอาตัวคริสซี่ลงไปชำแหละต่อ แต่คริสซี่เธอคว้ามีดไว้ได้ทันหนึ่งเล่ม เธอเลยจัดการเอามีดปักหลัง Leatherface ไปหนึ่งแผล และก็โดดทะลุหน้าต่างวิ่งหนีตามสเต็ป Leatherface มันก็ลงไปหยิบเลื่อยแล้วก็วิ่งตามนะครับ ไอ้ดีนที่มันฟื้นขึ้นมาและเห็นว่าแฟนตัวเองตายอยู่ต่อหน้า มันก็ได้ออกมาหน้าบ้านแล้วก็จัดการกระทืบนายอำเภอไปหนึ่งชุดนะครับ จนฟันมันร่วงหมดปาก คริสซี่ที่วิ่งหนีมาจนถึงโรงฆ่าสัตว์ก็ได้มาเจอกับศพเจ้าของโรงฆ่าสัตว์ที่มันยังนอนเอฟอยู่ที่เดิมอยู่เลย เธอก็ต้องการจะใช้โทรศัพท์นะครับ แต่โทรศัพท์มันใช้ไม่ได้ ทันใดนั้น Leatherface มันก็ตามมาจนทัน คริสซี่เลยหยิบมีดมาหนึ่งเล่มแล้วก็วิ่งหนีต่อ คริสซี่เธอก็ได้ไปแอบในถังใส่เลือดนะครับ และในตอนที่ Leatherface กำลังหาเธอเจอ คริสซี่เธอก็พุ่งออกมาแล้วก็เอามีดปัก Leatherface ไปอีกหนึ่งแผล และในตอนที่เธอกำลังจะโดนฆ่า ดีนก็วิ่งมาข้างหลังแล้วก็เอาขวานปักหลัง Leatherface ไปอีกหนึ่ง โดนไป3แผลแล้ววันนี้ แต่สุดท้ายดีนมันก็โดน Leatherface ฆ่านะครับ โดยการเอาเลื่อยกระซวกหลังทะลุถึงหัวใจ ไอ้ดีนตายอนาถ คริสซี่ที่ได้โอกาสเธอก็ได้วิ่งหนีมาขึ้นรถของไอ้เจ้าของโรงฆ่าสัตว์แล้วก็ขับออกไป จนเจอกับตำรวจที่กำลังจอดยืนคุยกับคนอยู่ข้างทาง แต่ดูเหมือนเรื่องจะยังไม่จบ จู่ๆ Leatherface ก็โผล่มาจากเบาะหลังของรถ แล้วก็จัดการเอาเลื่อยกระซวกคริสซี่ทะลุเบาะจนมิดด้ามคริสซี่ตายคาที่ แถมรถมันยังเหินไปชนตำรวจตายอีก2คน Leatherface ที่ปิด job จนสำเร็จมันก็เดินกลับบ้านอย่างสบายใจ และ The Texas Chainsaw Massacre The Beginning ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ The Texas Chainsaw ภาคต้นกำเนิดของ Leatherface ผมว่าภาคนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาคที่ทำออกมาได้ดีพอควรเลยนะครับ ส่วนตัวผมเองที่ชอบ Leatherface อยู่แล้วก็ชอบเรื่องนี้เอามากๆเลย จะขอย้ำอีกทีนะครับว่าภาคนี้มันเป็นภาคเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุการณ์ของภาคที่แล้วนะ ถ้าต้องการจะดูแบบติดต่อ ผมแนะนำให้ดูภาคนี้ก่อนแล้วค่อยไปดูภาคที่แล้วนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถหาดูได้ในช่องของผมเองเลยนะครับ ผมทำไว้จนครบทุกภาคเลย สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อน การสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้คำพูดใดที่ทำให้เพื่อนๆไม่ชอบหรือไม่พอใจ ตัวผมเองต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และผมจะไปปรับปรุงคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ